สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยินดีกับช่องพักตร์ศิริ ชาแนล มื้อนี้ มาอ่อมเนื้อเด้อจ้า อ่อมเนื้อเป็นตาแซ่บบ่ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บบ่ นี่ อายมันขึ้นมาเลยนะ พ่อแม่พี่น้อง เฮือนพ่อแม่พี่น้องน่ะหนาวบ่ เฮือนล่านี่เย็นจ้อยๆ อยู่ แต่มื้อเช้านี่หนาวบักคักเลย มื้อเช้านี่ นี่ ซื้อน้ำปลาร้าเมื่อกี้นี่ แล้วก็คน คนให้เข้ากัน แล้วก็เสิร์ฟเกลือ เกลือนิดนึง 2 ช้อน กลิ่นหอมแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง กลิ่นหอมแท้ เสิร์ฟพริก พริก เทพริก นี่พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือผัก นี่ ผักกันที่แช่น้ำไว้ แล้วก็สิเอาผักมันเสิร์ฟอันนี้
สิสุกแล้วนี่
มันก็จะสุกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นตาแซ่บบ่ เริ่มกลิ่นหอมแล้ว
แซ่บ
แม่ชิมสองรอบแล้วนี่
แซ่บคัก
เป็นอะไรรสชาติ
แซ่บคัก
สิเสิร์ฟเครื่องปรุงอีกอยู่อะ นี่มีแต่ผักหอมๆ แต่ว่าแล้วก็มีคนมากินผักเขาเลย มีใบอันนี้นำ ใบเพลิน
ผักกำพูเฮ้ย ผักอีเลิศ
ผักเลิศ โอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง ผักชีแล้ววะ
ผักชี
ผักอีตู่ ซึบ
คือทีมลงแฮงแท้
วึบ
ต้องเอาให้มันเบิด น่าอร่อยมากเลยค่ะ
เอา เละ สุกแล้ว
ก็ฉันนะราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะผมเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ